เมื่อศีรษะถึงหมอน ให้ภาวนาว่าพุทโธ ตั้งใจนึกถึงพระเจ้าด้วยความเคารพ จะภาวนานนานหรือไม่นานอย่าจะบังคับบางคนบอกภาวนาเดี๋ยวเดียวก็หลับ บางทีสองสามครั้งก็หลับเสียดายได้เกินน้อยเกินไปอันนี้ไม่ถูก ถ้าภาวนาน้อยแล้วก็หลับยิ่งดีใหญ่ พุทไม่ทันโทหลับยิ่งดีมากที่สุด เพราะอะไรไหม ว่าคนที่จะหลับได้จิตต้องสงบถึงปฐมฌานอย่างน้อย ถ้าจิตไม่ถึงฌานจะหลับไม่ได้ แม้แต่คนที่ไม่เคยเจริญกรรมฐานก็เหมือนกัน จะนึกว่าฌานเป็นของหนักมาจากไหนความจริงมันมีอยู่แล้วทุกคน อารมณ์เราสงบเราจึงหลับ ถ้าสงบน้อยไปก็ไม่หลับต้องสงบถึงฌานอย่างน้อยปฐมฌานเป็นต้น ทีนี้ถ้าเราภาวนาไป เมื่อภาวนาไปถ้าจิตถึงฌานปั๊บจะตัดหลับทันที ในขณะหลับอยู่กี่ชั่วโมง เขาจะถือว่าจิตทรงฌานตลอดเวลา ถ้าตายเวลานั้นจะไปตามกำลังของฌาน แล้วเมื่อตื่นใหม่ๆก็สังเกตตัวเอง ว่าตื่นมาแล้วมันภาวนาหรือเปล่า ถ้าต้องบังคับให้ภาวนา ก็แสดงว่าก่อนจะหลับ จิตเราเข้าถึงปฐมฌานหยาบ ถ้าตื่นมาเต็มที่แล้วภาวนาเอง โดยไม่ต้องบังคับก็แสดงว่าก่อนจะหลับจิตจะเข้าถึงฌานอย่างกลาง ตอนนี้พอครึ่งหลับครึ่งตื่นมันตื่นยังไม่สนิทมาสตาร์ทจะมาเองภาวนามาเองเลยอย่างนี้เข้าถึงฌานละเอียด แต่ได้ทำอย่างนี้เรื่อยๆไปจนทั้งถ้าถึงเวลานั้นถ้าเราไม่ได้ภาวนาเรารำคาญใจต้องภาวนา ก่อนจะหลับต้องภาวนา ใจบังคับเอง ตื่นใหม่ๆต้องภาวนานานหรือไม่นานมันมีความสำคัญ เมื่อเวลาอย่าตั้ง ให้ภาวนาด้วยความเต็มใจกันแล้วกัน อย่างนี้ก็ถือว่าเป็นผู้ทรงฌาน ถ้าจิตมีกำลังทรงฌานแบบนี้ ก่อนที่เราจะตายถึงแม้ทุกเวทนาจะมากเพียงใดก็ตาม อย่างน้อยที่สุดมันจะทรงอยู่ขั้นอุปจารสมาธิเป็นอย่างน้อย คือไม่เต็มกำลังของฌาน ก็เฉียดฌาน ถ้าจิตทรงอยู่ในอารมณ์เฉียดฌานอย่างนี้ท่านบอกว่าให้เลือกสวรรค์ไปที่เกิด จะเกิดสวรรค์ชั้นไหนก็ได้ตามชอบใจ